ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะในพื้นที่จังหวัดตรังก็มี เกิดขึ้นหลายในกรณีนะซึ่งเรื่องนี้ค่ะท้องถิ่นตรังเนี่ยเขาก็มีการออกมาชี้แจงนะคะกรณีมีอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลในเตาอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะถูกทิ้งร้างมา7
อ่า
ปีก็คาดว่าจะมีการเปิดการศึกษาในปี 2568 ซึ่งก็จะเปิดการทำการเรียนการสอนตามปกติค่ะ กรณีเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังค่ะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลในเตาอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังซึ่งก็สร้างแล้วเสร็จมา7 ปีแต่ว่ามีการ ตั้งคำถามว่าทำไมถึงถูกทิ้งร้างแล้วก็ยังไม่ได้มีการเปิดให้ทางครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยนะเข้าไปใช้งานตามวัตถุประสงค์ของงบประมาณแผ่นดิน
อืม
ด้วยเรื่องนี้ค่ะเพจ Facebook นี้เลยชื่อดังในจังหวัดตรังก็มีการเปิดเผยภาพและก็ข้อมูลภายหลังจากมีการรับร้องเรียนจากประชาชนและก็เครือข่ายนะจนทำให้ผู้คนในโลกโซเชียลเนี่ยต่างเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็แชร์เรื่องราวดังกล่าวเนี่ยออกไปเป็นจำนวนมากเบื้องต้นค่ะทางเจ้าหน้าที่ปปช.ก็ได้มีการประชุมพร้อมข้อมูลแล้วก็เอกสารหลักฐานต่างๆในการดำเนินการก่อสร้างให้แล้วค่ะ
ด้านนายธีรพันธ์สิริปักมานนท์นะครับท้องถิ่นจังหวัดตรังในฐานะผู้กำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนตำบลในเตาชี้แจงนะครับว่าอาคารแห่งนี้เนี่ยมีการจัดกิจกรรมอยู่เรื่อยๆไม่ได้ปล่อยทิ้งร้างปัจจุบันเนี่ยอาคารใช้งานได้ตามปกติครับและปี
อืม
2564 เนี่ยจะดำเนินการให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปใช้อาคารแต่ได้มีมาตรฐานจากกระทรวงมหาดไทยในกำหนดไว้ว่าจะต้องมีการทำรั้วรอมรอบนะครับและก็ช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นเหตุของโควิด
อืม ค่ะ
-19 กันจึงไม่ได้เปิดให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปใช้สักที่หนึ่งแต่จะต้องดำเนินการสร้างรั้วเสียก่อนทางอบตเนี่ยได้ตั้งงบประมาณในปี
อืม ค่ะ
2567 ถึง 68 ว่าจะดำเนินการสร้างรั้วก่อนเพื่อให้นักเรียนเข้าไปใช้ได้อย่างปลอดภัยซึ่งจะดำเนินการสร้างให้เสร็จภายในปี
อืม
2568 คือปีนี้นี่แหละและจะดำเนินการนำนักเรียนเข้าไปเรียนหนังสือที่ศูนย์และก็ทางจังหวัดก็ไม่ได้มีการนิ่งนอนใจนะครับได้มีการเร่งรัดทางอบตเนี่ยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วทางจังหวัดอำเภอและก็อบตในเตาเนี่ยก็ได้ช่วยกันแก้ปัญหาคาดว่าในปีการศึกษานี้
ค่ะ ค่ะ
2568 เนี่ยนักเรียนก็จะได้เข้ามาเรียนในพื้นที่และก็จะมีการเปิดการเรียนการสอนตามปกตินั่นเองครับ
นี่นะคะก็ต้องรอการติดตามต่อไปอย่างที่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคืออาจจะรอการสร้างรั้วแล้วก็ติดปัญหาโควิด
อืม อืม
-19 มากก็เลยทำให้ไม่สามารถพาน้องๆหลังจากนี้ก็ต้องรอติดตามเพราะว่าเขาบอกเลยว่าจะเปิดในปี
ไม่ได้ทำสักที่นึง
2568 นี้ค่ะ
ใช่แล้วในปีนี้แหละได้ใช้กันอย่างแน่นอนนะครับ
ถูก